สวัสดีครับ ถึงหน้าเทศกาล เซลล์วาระแห่งชาตินะครับ ของประเทศฝรั่งเศสแล้ว ก็เลยถือโอกาส ไป ช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของของ Body Shop มานะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ที่ฝรั่งเศสนะครับ เวลาเขาจะประกาศลดราคาอะไรอย่างนี้นะครับ จะมีช่วงให้ลดราคา ประกาศเป็นวาระแห่งชาติอยู่ 2 ครั้งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงลดราคาหน้าร้อนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ ที่มาเที่ยวในช่วงนี้นะครับ ก็เดินไปไหนทุกร้านก็จะเซลล์กันหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่ บางที ประกาศลดราคาไม่ได้เหมือนกันทุกร้านไม่ได้อยู่ในช่วงเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ที่ฝรั่งเศสเยอรมันหรือที่ในยุโรปเองนะครับ เวลาช่วงที่เซลล์เขาจะประกาศเป็นวันที่มาแล้วก็ ทุกร้านทางร้านจะ เซลล์หมดเลยนะครับ ก็ ผมก็ สั่งใน อินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปเลือกที่ร้าน แล้วก็ช่วงนี้ก็โควิดก็กลับมาระบาดอีกรอบนึงแล้วด้วย ก็เลย สั่งของที่ ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปเลือกไปรับที่ร้านนะครับ ก็คือว่า เราเลือกสาขาแล้วเราก็ไปรับที่ร้านแล้วเขาก็จะมีอีเมลมา confirm นะครับ พอไปถึงก็ยื่นบัตรประชาชนหรือว่ายื่นหนังสือเดินทางให้เขาไป แล้วก็ จะมีชื่อเราอยู่นะครับ ของก็คือจ่ายเงินเรียบร้อยผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้ว แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเขาบอกว่าให้เอาอีเมลมายืนยันด้วย ก็เปิดอีเมลให้เขาดูยื่นบัตรประชาชน ชื่อเดียวกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน ก็สะดวกสบายนะครับ ใช้แบบนี้ก็ เหมือนกับว่า ไม่ต้องติดโรคกับโควิดลดอากาศในการติดเชื้อโควิดได้นะครับ รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาของเรานะครับ ผมซื้อในชุด Drop of Young นะครับ มี Drop of Young ชุดนี้ แล้วก็พอซื้อครบ จำนวนหนึ่งก็จะแถม ขวดนี้ด้วยนะครับ มีอะไรกันบ้าง ของในชุด Drop of Young ของ Body Shop นะครับ ก็อันนี้เป็นเจลล้างหน้านะครับ ก็ Body Shop เป็นแบรนด์ของ ประเทศอังกฤษนะครับ ที่จะไม่ทดลอง ใช้ ไม่ใช้สัตว์ในการทดลองนะครับ เครื่องสำอาง อันนี้นะครับเป็น ที่ล้างหน้านะครับ แล้วก็ มีโลชั่นนะครับ Eyes Mask มีสารสกัด 3 ตัวจากธรรมชาติ แล้วก็ มีสเต็มเซลล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวโฟกัสหน่อย แล้วก็ อันนี้เหมือนกันเป็น Dove of Young นะครับ 99% Vegan นะครับ เดี๋ยวผมปรับโฟกัสนิดนึง นี่นะครับ 99% Vegan นะครับ ก็ถือโอกาสได้ใช้ของราคาไม่แพงนะครับ เป็นของเซลล์ แล้วก็ มี Oil of Life นะครับ ลด 30% นะครับ ทุกตัวที่ซื้อมาลดหมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่แถมด้วยนะครับ เพราะว่าซื้อครบราคาที่กำหนดนะครับ Body Shop นะครับ สำหรับ ตัวล้างหน้านะครับ เป็น Carrot Wash นะครับ น่าเสียดายที่เวลาเปิดฝาแล้ว ไม่มีซีล คือครีมสามารถออกมาได้เลยนะครับ บางทีก็ ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะของเก่ายังใช้ไม่หมด แต่ว่าอยากจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันเซลล์นะครับ จะเสียดาย แต่ว่าเดี๋ยวก็คง รีบใช้ไปก่อน นี่นะครับบำรุงผิวหน้าสำหรับล้างหน้า แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ลด 30% นะครับ เป็น Oil Control Lotion นะครับสำหรับหน้าร้อนมี SPF 15 PA บวกนะครับ เป็นสารสกัด จาก สาหร่ายทะเลนะครับ ตัวนี้ ก็ลดราคา แล้วก็มาดู มาร์กหน้ากันนะครับ มีอะไรบ้าง มาร์กตัวนี้ ต่อต้าน pollution นะครับทำความสะอาดผิวหน้า มีชาเขียวญี่ปุ่น แล้วก็ ตัวนี้ เป็นมาร์กกาแฟนะครับ เอามาลองใช้ขวดไม่ใหญ่ มากนะครับ แล้วก็ลดราคาด้วย ตัวนี้เป็น มาร์กนะครับของ กุหลาบของอังกฤษนะครับ กุหลาบที่มาจากประเทศอังกฤษ มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็อันนี้เดี๋ยวซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนนะครับ เป็นเหมือนโลชั่นลักษณะเป็นเหมือนครีมนะครับ เป็น butter นะครับ กลิ่นส้มหอมมากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ที่ขัดตัวนะครับ Body Scrub กลิ่นราสเบอร์รี่นะครับ แล้วก็มีเขียนไวเกนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็น เดียว ก็คือลูกกลิ้งนั่นเองนะครับ เป็นสติ๊กแท่งนะครับ สำหรับลดกลิ่นตัวซึ่งสำคัญมากสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับ ต้องเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็น Body Shop รีวิวสินค้าเซลล์นะครับ ว่าได้อะไรมาจากที่ร้านบ้าง แล้วก็ช่วงเซลล์ยุโรปเขามีอะไรบ้าง มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็เลือกซื้อในเน็ตนะครับ แล้วก็เลือกรับสินค้าที่ร้านได้เลย ราคาถูกกว่า มีโปรโมชั่นจะทราบได้ว่า เราจะได้มีเวลาในการตัดสินใจนะครับ ว่าของราคาเท่านี้ ซื้ออะไรเราได้ลดบ้าง เอาออกจากตะกร้าอะไรอย่างนี้นะครับ บางที ไปถึงที่ร้านแล้ว พนักงานขาย แนะนำนู่นแนะนำนี่อะไรอย่างนี้ บางที เขาก็จะ upsell นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะเกินงบ อย่างนี้นะครับ ก็ ลองดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ สั่งซื้อก่อนแล้วก็ไป เลือกโปรโมชั่น จ่ายเงินในเน็ต ไปถึงปุ๊บ ยื่นบัตรประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทางให้ แล้วก็ สามารถ รับของได้เลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องราวการช้อปปิ้งซื้อของในทวีปยุโรปนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ